ก่อนจะไปดูฝากกดติดตามด้วยนะครับ เพราะเปอร์เซ็นต์คนไม่ติดตามมีต้อง เจ็ดสิบหกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ช่อง wvestudio อีกแล้วนะครับวันนี้เราจะมาเล่น Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบหกจุดห้า กัน ซึ่งตอนนี้ไอทีที่ผมใช้อยู่นะครับ ก็มี Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบเจ็ด มาแล้วแต่ผมก็ยังไม่ได้โหลดนะ โอเค เข้ามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิว mod ที่เอ่อทำให้เราตัวเล็กประมาณนี้ครับ มันตัวเล็กได้มากกว่านี้ครับ เดี๋ยวเราจะใช้คำสั่งนะครับก็คือทับ scale set base นะครับ แล้วก็ใส่อันนี้ไปนะครับ อย่างเช่น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ชื่อผมก็จะตัวเล็กแค่นี้ แล้วแมว โอ้โห แล้วแมวนะครับ เป็นแมวยักษ์เลยครับ ดูดิ แมวยักษ์ ตอนนี้ครับแมวทุกตัวเป็นแมวยักษ์ไปแล้วครับ <laughs> ส่วนผมก็ เอาดิ ตัวเล็กกว่าบล็อกเนี่ย ตัวเล็กกว่า บิตของมันอะบิตหนึ่ง ตัวเล็กกว่าอันเนี้ย ซึ่งอันนี้ก็คือบล็อกนะครับ ซึ่งในบล็อกมันก็จะมีมีบล็อกอีกข้างในนะครับ ซึ่งเราทุบไม่ได้นะ เพราะว่ามันไม่ใช่บล็อกที่เขาเก็บตั้งมาครับ ส่วนวิธีขยายใหญ่ให้เท่าเดิมครับ กด ทับนะครับ แล้ว scale เว้นวรรคแล้วก็ reset base zero ชื่อคุณนะครับ แล้วกด enter เลย นี่ครับ ผมก็เราก็จะกลับตัวใหญ่เหมือนเดิมนะครับ นอกจากตัวเล็กแล้วครับ เราสามารถตัวใหญ่ขึ้นได้นะครับ ก็เอาสเกลนั่นแหละ scale set base ผมจะสูงประมาณ สิบห้าป่ะ เอ้ย โอ้โห กดผิดอีก scale set base นะครับ แล้วก็เอา สิบห้า นะครับ ผมเอ้ยเดี๋ยวต้องเว้นวรรคก่อนนะ สิบห้า ปุ๊บ นี่ครับ ผมก็ น่าจะสูงประมาณ เอ่อ สิบห้า นี่สูง สิบห้า บล็อกนะ ผมว่าน่าจะประมาณ สิบห้า บล็อกแหละมั้งครับ สิบห้า บล็อก หรือเปล่า ผมว่าน่าจะประมาณนั้นแหละ สิบห้า บล็อก หรือเปล่า อันนี้สูงเท่าไหร่ ไม่มั้งครับ ผมว่าไม่น่าเกี่ยวกับบล็อกนะครับ อันนี้ โอเคครับ อันนี้ก็ ผมทุบเองแหละเนี่ย มันไม่ได้มีแค่นี้ครับ ผมจะทิ้งลิงก์ทุก mod เลยนะครับ วันนี้ก็จะมีสอง mod นะครับ ที่เราจะมารีวิวกัน ซึ่ง mod นี้มันสามารถใช้ด้วยกันได้ โอเค เราไปดูกันเลย โอเคครับ mod นี้นะครับ mod นี้ mod ขยายร่างตะกี้นะครับ มีชื่อว่าไปดูก่อน P E H K U I นะครับ เนี่ยแหละ ผมก็อ่านไม่ออกหรอกมันชื่ออะไร ส่วนอันนี้นะครับ มัน เอออีกอันเนี้ยก็คือ mod อีกอันนึงที่ผมจะมารีวิวครับ คือ Immersive Portal นะครับ มันก็จะเจ๋งมากเลยครับ ผมชอบมาก มันเหมือนประตูวาร์ปอะนะ มันมีอันนี้นะครับ Portal Helper แล้วก็มันจะมีไม้พวกนี้มาเยอะแยะไปหมดเลยครับ ผมก็จะปกติก็ใช้เนี่ยแหละ เพราะว่ามันเป็นการลบประตูมิติออกไปนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยววิธีจุดประตูมิตินะครับ ต้องใช้ Flint and Steel อันนี้ เพื่อเราจะใช้ในการจุดประตูมิติเหมือนประตู Nether เลยเดี๋ยวเรา แล้วประตู Nether นะครับ มันก็จะมีสิ่งพิเศษออกมาด้วยนะครับ ทุกประตูเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประตู Nether หรือประตู ดี เอ น่ะโอเคครับ ตอนนี้นะครับผมก็สร้างประตู Nether เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเราก็จะจุดกันนะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นดูครับดูครับปกตินะครับ มัน lag มากนะครับตรงเนี้ย แนะนำว่าอย่าเติร์ด shader นะ มัน lag จริงๆ มันจะเชื่อมโลกกันเลยครับ คือเราสามารถเข้ามาตรงนี้แบบ ไม่ต้องผ่านการโหลด world เลยนะครับ คือแบบ วิ่งวิ่งวิ่งผ่านไปวิ่งมาได้เลยครับ แล้วก็เราจะลบประตูมิติมันทำไงครับ ผมจะทำไม่เป็นแล้ว โอ้ เข้าใจแล้ว กดทุบบอกใช่ไหมโอเคครับ ผมรู้แล้ววิธีทุบมาประตูมิติ Nether ทำไง โอเคครับ ต่อไปนะครับ ทีเด็ดเลยนะนี่ Portal Helper นะครับ ผมก็วางสักประตูหนึ่งนะครับ เช่นประตูนี้ตึ๊บนี่ผมก็จะวางประมาณนี้นะครับ มันจะเชื่อมกันนะครับ ถ้าอัตราส่วนเท่ากันนะ ไม่ใช่สิ ถ้าถ้าประตูมิติมันเท่ากันอ่ะ มันจะไม่เปลี่ยนขนาดนะครับ เดี๋ยวเราจะวางอีกอันหนึ่งนะครับ อยู่ข้างบนตึ๊บตึ๊บตึ๊บโอเคครับ ผมก็วางมาถึงตรงนี้ครับ ก็ทุบก่อน ทุบตรงนี้ออกให้หมดเลยครับโอเคครับ ตรงนี้ก็ตรงนู้นมันเป็นสี่คูณสี่ใช่ไหมครับ ตรงนี้ก็ต้องเป็นสี่คูณสี่เหมือนกัน หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ สองสามสี่ สองสาม โอเคครับก็ มันก็เชื่อมกันเลยครับ ระหว่างประตูนู้นกับประตูเนี้ยมันจะเชื่อมกัน แล้วก็จุดเลยครับ จึ๊บ นี่ แล้วเราก็ตรงนี้เราก็ปิดไว้นะครับ เอาจะเอาอะไรปิดไว้ก็ได้นะ ผมจะลองปิดด้วย obsidian อันหนึ่งแล้วกัน โอเคครับก็อันนี้อีกอันหนึ่งนะครับ ได้แล้ว แล้วก็เดี๋ยวผมจะไปใส่กรอบอันนี้ให้มันด้วยนะครับ เอาหินแล้วกัน โอ้ยตอนนี้ผมก็ต่อด้วยหินเสร็จแล้วนะ แล้วก็เราจะลองเข้าประตูกันเลยนะครับ เราก็อยู่ตรงนี้ นี่ครับ เราถ้าเราเข้าไปนะครับ ชืบ เราก็จะมาโผล่ตรงนี้เลย ก็คือประตู ประตูข้างล่างครับ เนี่ย เรามาโผล่ประตูข้างล่างก็คือประตูหินนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปทางนี้ครับ เชื่อดิครับ เฮ้ยแต่ตรงนี้ นะครับ ถ้าเราสร้างประตูเป็นแบบเนี้ย แรงโน้มถ่วงครับ รู้จักครับ แรงโน้มถ่วงครับ มันจะพาเรากลับลงไปนะครับเนี่ย ถ้าเราขึ้นแบบเฉียงๆขึ้นนะครับ ข้างบนตรงเนี้ย มันจะทำให้เราแรงโน้มถ่วงกลับ แต่ถ้าเราบินอยู่นะครับ มันจะขึ้นได้ มันจะเข้าได้นะ เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดู ต้องบินอยู่เท่านั้นนะครับ ชึบ นี่ครับ เราก็จะโผล่ข้างบนนะครับ ถ้าเราลงไปครับ เราจะไปโผล่นู้น เราจะไปโผล่อันข้างล่างครับ นะ ชึบ นี่ เราก็จะโผล่ตรงนี้ วันนี้โคตรเจ๋งครับ Immersive Portal เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างอีกรอบนึงครับ บอกไว้ก่อนเออ แล้วก็วิธีที่จะลบมันนะครับ ก็คือ delete portal entity นะครับ กดคลิกขวาเลยครับ นี่ครับ มันก็จะหายไปเลยนะครับ แล้วก็ต้องไปคลิกขวาที่ข้างบนอีกนะครับ นี่ และอีกลูกเล่นหนึ่งนะของมันนะก็คือการ ถ้าเราใช้ร่วมกับ mod ขยายร่างที่ผมใช้ไปเมื่อกี้นะครับ มันจะทำให้ ประตูมิติสามารถทำให้เราขยายร่างหรือหดยะหดร่างได้นะครับ มา ผมจะลองสร้างประตูมิติขึ้นนะครับ อย่างเช่นอันนี้ เดี๋ยวผมจะสร้างเหมือนตะกี้นี้เลย เป็นแบบนี้ครับ สี่คูณสี่นะ แต่ถ้าเราอยากจะให้มันขยายร่างได้นะครับ หรือย่อขนาด มันก็ย่อได้เหมือนกันนะ ผมจะลองเอาขนาดที่ที่สี่คูณสี่นะ ผมจะเอาเป็นห้านะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สอง โอเคครับ มา หมดละ นี่ครับ งั้นจะ ขนาดแตกต่างครับ แต่ถ้าเราจุดนะครับ มันจะเชื่อมกันเลย นี่ มันเชื่อมกันแล้วครับ มา เรามาดูกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราเข้าไป ดูสิครับ ผมตัวใหญ่ขึ้นสังเกตไหมครับ ผมสูงสามบล็อกแล้วตอนเนี้ย ปกติไหมครับ เราจะสูงสองบล็อกนะครับ แต่ถ้าเรากลับเข้าไปในประตูใหญ่ เราจะตัวเล็กครับ ถ้าเราเข้ามาในประตูเล็กเราก็จะตัวใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วเราก็เข้าไปในนี้อีกแล้วไม่ได้ แล้วพอเราตัวใหญ่เกินไป <laughs> เฮ้ย เอาตัวเล็กเหมือนเดิมดีกว่า ชืบ ปุ๊บ โอเค เราก็จะตกแต่งให้สวยงามนะครับ เหมือนไอ้พวกนั้นเลย ผมจะใส่บล็อกหินไว้ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะใส่ obsidian นะครับ อ่า โอเคครับ ใส่เสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้ประตูต่างขนาดแบบนี้ เราก็จะ ไม่ไม่ใช้ตัวเราอีกแล้วนะครับ ผมจะใช้ หมาดีไหม เออ เอาหมาดีกว่าครับ อ่า นะครับ หมา เดี๋ยวผมจะทำให้มันเชื่อมด้วยการใช้กระดูกกันนะครับ โอ้ยเราก็จะเสกหมามาผมว่าจะมาเสกมาสองตัวนะเฮ้ยอย่าพึ่ง เนี่ยอย่าพึ่งหนีโอเค แล้วก็อีกตัวโอเคครับ เราก็จะใช้เอ่อ สายจูงนะครับ โอเคครับใส่ตัวจูงนะครับผมก็จะจูงเอ้ยเดี๋ยวหมาตัวนี้เข้าประตูไปแล้วดูสิหมาตัวใหญ่ขึ้นนะครับดูดิ มันเหมือนเข้ามาเข้าประตูแล้วเดี๋ยวผมจะพาตัวนี้เข้าไปเหมือนกันนะ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวหนึ่งแล้วเดี๋ยวผมจะให้มันตัวเล็กชึบมาลูกพ่อ เฮ้ยเดี๋ยว ผมตัวเล็กเท่าไอตัวนี้แล้วอ่ะหนึ่งบล็อก <laughs> เดี๋ยวต้องต้องขยายก่อนมาลูกพ่อมานี่ ชึบมา โอ้หมาตัวนี้ตัวเล็กลงแล้วครับคือมันเข้าประตูนู้นครับมันก็เลยออกมาประตูนี้ผมก็ตัวใหญ่เท่าเดิมเพราะว่าผมเข้าประตูนู้นแต่ตัวนี้มันเข้าประตูนี้ครับ เดี๋ยวทำเสร็จก่อน โอ้ยครับทำเสร็จแล้วก็ตอนเช้า ที่ครับหมาตัวเล็กแล้วเราทำเราทำให้มันตัวเล็กอีกนะครับ จะขึ้นมาข้างบนนะเพื่อไม่ให้ผล เฮ้ยอย่าอย่าอุ้ยเข้าไปทำไมเอ็งเข้าไปทำไม มานี่เลย โอ้ยโทษทีครับน้องหมาโทษที เดี๋ยวผมจะผูกล่ามมันไว้ก่อนนะครับไม่ให้มันไปไหน เอาตัวเนี้ยครับตัว นี่นี่นี่ตัวนี้เราต้องล่ามไว้นะครับตัวใหญ่ เติบ โอเค เกิดบั๊กด้วยครับดูดิ สายมันยาวกว่าเดิม <laughs> เพราะตัวมันใหญ่ ครับเดี๋ยวเราจะให้มันตัวเล็กกว่าเดิมนะครับเดี๋ยวผมก็จะคามันเข้าไปในนี้เลย นี่ครับดูหมาจิ๋ว เอ้าหมาทำผมทำหมาตายว้า ตาย อ่ะ มาไม่เป็นไรครับหมาตายก็ช่างมัน นี่ครับหมาตัวเล็กกว่าเดิมแล้วเราก็พามันเข้าไปอีกรอบนึง นี่ครับเราก็เจอหมาครับซึ่งหมามันก็โอ้โหตัวสเล็กเลย เกิน หมาตัวเล็กเดี๋ยวเดี๋ยวมานี่มานี่ลูกว่ามานี่มันมันล่างกับตัวใหญ่ มาเปรียบเทียบกันครับโอ้โห สายก็จะหดไปด้วยนะครับเพราะว่าตัวมันขนาดต่างกันดูดูอุ้ยมันไม่ใช่ลูกหมากับแม่หมาแล้วนะผมว่านี่มัน ไททันหมามากกว่าแต่อันเนี้ยอันนี้ไม่ใช่ดิอันนี้ไม่ใช่หน้าอันนี้ไททันหมาซึ่งใหญ่ขึ้นมาหนึ่งเท่านะครับ แต่อันนี้ก็ มินิหมามินิหมา <laughs> มินิหมาเอ้ยมินิหมาหวัดดีแล้วก็เมกาหมาเออตั้งชื่อได้ดีนะ ต่อไปนะครับมันก็ผมก็สงสัยอยู่ว่าอันนี้มันเป็นคืออะไรนะครับเดี๋ยวผมลบมาก่อน คราวนี้นะครับผมจะให้ตัวเองเล็กลงนะครับ ตึ๊บ ตึ๊บตึ๊บ ไม่ใช่สิ เราต้องต่อให้มันขึ้นมานะครับหรือเปล่านะเดี๋ยวผมจำไม่ได้ละ นี่นี่ครับเราต้องต่อให้มันตัวใหญ่เราต้องต่อให้มันใหญ่ข้างล่างนะแล้วก็ เล็กข้างบนหรือเปล่าน่าจะใช่ครับผมว่า มันจะสลับกันนะครับผมก็ยังงงอยู่เลยว่าอันนู้นอะเข้าอันเล็กแล้วเราจะตัวใหญ่แต่เนี้ยเข้า เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่สิ ไม่ใช่นะครับผมขอโทษทีผมพูดผิด อันนี้เราต้องเข้าตรงนี้นะครับอย่าไปเข้าข้างบนนะครับเข้าข้างบนแล้วเราจะตัวใหญ่เราต้องเข้าทางนี้แล้วเราจะถึงตัวเล็กนะครับ <laughs> ผมก็พูดผิดไปเรื่อยแต่ตอนแรกผมก็สงสัยจริงๆนะว่าเอ้าแล้วทำไมเราเข้าตัวเล็กลงเลยผมนี่ผมก็ช่างไม่ช่างสังเกตเลยเนาะไม่ดีเลยพวก อ่ะเดี๋ยวผมจะ จุดเลยนะครับผมจะไม่ตกแต่งละจู วางแค่ตรงนี้ครับเพราะว่าตรงนี้มันจะหายไปนะ หนึ่งเอาวางตรงนี้โอเคมาผมจะลงไปแล้วไม่ใช่ดิเราต้องลงนี้ถ้าลงตรงนี้ครับมันจะไปถึงพื้นเลยเห็นไหม ตัวเราจะตัวใหญ่ในมิติแค่แคบมาก มาเดี๋ยวเราต้องมาอยู่ตรงนี้ครับเราถึงจะรู้โอ้โหแล้วเราก็จะต้องตัวเล็กไปเรื่อยๆเว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตัวเล็กเกิน นี่ครับดู ผมตัวเล็กเท่าหนึ่งบล็อกครับ แล้วถ้าเราวางบล็อกนะดูนะ โอ้โห ทุบบล็อกก็ทุบง่ายอยู่เราไปวัดกับหมาดีกว่าครับ โอ้ยครับตอนนี้ผมมาวัดกับหมาแล้วนะครับรู้สึกว่าผมจะตัวเล็กกว่าหมาตัวนี้อีกด้วยซ้ำนะครับแล้วก็ ตัวนี้ก็เอ่อไททัน หมาสิบห้าเมตรโอ้โห สำหรับผมนะแต่ว่าถ้าสำหรับลุงแล้วก็โอ้โหตัวเล็กอยากก็ต้อยลอยนะ คราวนี้ผมจะลองให้ลุงเข้าประตูนะครับ
เอาเรือแบบไหน
เออ เอาไข่ลุงมา
แบบนี้ต้องสี่พันบาทเลยนะ
มาครับ
โคตรแพง
ลุงเกินแล้ว
ของ
ผมตัวเล็กเกินไปครับเดี๋ยวใช้คำสั่งก่อน
เหมือนอะไร
โอเคครับผมก็ reset scale เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวผมจะวางลุงไว้ตรงนี้ก็ทุบลุงลงไปเลยนะครับ โอ้ ลุงก็ <laughs> ลุง เป็นไรปะเนี่ยเฮ้ย ลุงเกิดอะไรขึ้น ลงลงไปก็ตรงนี้ก็คือตัวธรรมดานะครับส่วนข้างบนนะครับก็คือตัวเล็กที่ร่วงลงมากลายเป็นตัวธรรมดาแล้วก็ลงไปอีกนะครับโคตรโหดเลย ตอนนี้ผมสูงเท่าไหร่หนึ่งบล็อก โอ้ลุงก็จะวนลูปไปแบบนี้เรื่อยๆนะ แล้วถ้าผมปิดอะปิดประตู ลุงก็จะเออเดี๋ยวเดี๋ยวมันเกิดอะไรขึ้นถ้าผมปิด
เองฟาร์มก่อนดีได้
เฮ้ยตะกี้ลุงโคตรตัวเล็กเลยตัวเล็กซะผมตะกี้นี้หรือว่าตัวเล็กกว่าก็ไม่รู้แล้วถ้าน้องแมวล่ะ ผมตอนนี้ผมตัวเล็กมากแต่ reset แป๊บ เอาโอเคครับผมก็ reset ตัวเองแล้วครับเดี๋ยวผมไปทุบประตูก่อน
มีอะไรให้ดูด้วย
ติว โอเค คราวนี้ผมจะให้น้องแมวลงไปบ้างนะครับไม่สิเอาประตูนี้ดีกว่า
ใช้มัน เพราะมัน
ให้มันเหมือนน้องหมานะครับเราก็จะจุดประตูเลย
ทำไม
เฮ้ย <laughs> ไม่ใช่เราไม่ได้ต้องการจะจุดอันนี้เดี๋ยว ปิดก่อนปิดเออ อ่ะเราใช้อันนี้ครับสร้างเลย
อันนู้นเท่าไหร่
อ่าตอนนี้ครับผมก็สร้างเสร็จแล้วนะครับ จุดเลยวิ่ง
มันต้องไปกับลิง
ทำให้เป็นกรอบให้เรียบร้อย
เฮ้ยเอ๊ะมันขโมยเรือ
มันไปเชื่อมอะไรครับมันไปเชื่อมกันนี่เอ้ยเดี๋ยว ดับก่อน
อย่าอย่า
ปิดปิดอย่าให้มันเชื่อมกันนะ
ขโมยเรือ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมเจออีกอันหนึ่งทุบโอเค อย่าให้มันมีประตูมากกว่าสองอันนะครับแล้วค่อยจุดเราต้องให้มันเหลือแค่ประมาณให้มันเหลือให้เราสร้างแค่สองอันนะครับแบบเนี้ย อย่าไปแบบอย่าไปสร้างแบบให้มันเชื่อมกันสามสี่อันนะไม่ได้นะไม่งั้นมันจะไปเชื่อมมั่วหมด
อูโน่เล่นเกมนี้ด้วยเหรอ
โอเค ตอนนี้ผมก็ เชื่อมหมดแล้วนะก็ต่อ
อูโน่เข้ามา
อ่า เราก็เข้าไปไม่ได้หรอกครับเราต้องใช้แท็บดอแต่ผมไม่ได้จะไม่ได้จะเป็นคนเข้าไปนะครับ ผมจะเป็นคนที่ปล่อยแมวเข้าไป
อูโน่อยู่กองทัพเรือ
เดี๋ยวเอาแมวออกมาก่อน โอเคผมก็ได้แมวมาแล้วครับผมจะเอาแมวเข้ามาครับดูครับตูดแมวนี่คือตูดแมวนะตูด ตูดใหญ่จังเลย ในแมว ได้ตูดใหญ่มากแมวมานี่
โอเค
อย่าเพิ่งไป ครับผมจะพาแมวเข้ามาให้ตัวเล็กนะครับ หรือว่าตัวใหญ่โอ้โห โอ้ยแมวยักษ์แมวยักษ์ไอ้อันนี้ยักษ์จริงดู อ่ะเดี๋ยวผมจะให้มันตัวเล็กเท่าเดิมนะครับก็มาตรงนี้ แล้วก็ให้มันตัวเล็กอีกครับก็นี่เลยมาเจ้าแมว
อูโน่มันอยู่ไหนไอชิน
ว้าวแล้วเราจะให้มันตัวเล็กอีกรอบแล้วแล้วก็นี่เลย เศษเสี้ยวแห่งโลก โอ้โหอะไรเนี่ย ที่เราต้อง ที่เราต้องตัวเล็กเท่าแมวใช่ไหมเราถึงจะรู้เนี่ยมาเดี๋ยวผมจะตัวเล็กเท่าแมวนะครับ โอเคครับตอนนี้เราก็ผมก็ตัวเล็กกว่าแมวแล้ว แมวนี่ยิ่งกว่าตัวเล็กนะผมว่า set scale ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งนี่ก็ ตัวเล็กกว่าเดิมอีก โอ้ไม่น่าไหวนะครับ ถ้าตีแมวตีได้ปะ โอ้ยตีไม่ถึงเราต้องขยับมาเข้าใกล้อย่างนี้แล้วเวลาตีนะเราตีแรงมากเลยเกิน อย่า อย่า เจ้าแมวไปเลยวู้ โอเคครับสำหรับ mod พวกนี้นะครับก็มีพวกนี้นะครับฝากแมวยักษ์กด subscribe กดไลค์ด้วยนะครับสู่สี่สิบ sub โอเคขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ด้วยนะครับสวัสดีขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone.